ขอให้ญาติโยมเราทุกคนจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกของตัวเราเอง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง เราได้เจริญสติแล้วหรือยัง อันนี้ก็คงว่ายัง ยังก็เริ่มเสีย นั่งตามอิริยาบถให้สบายไม่ต้องประนมมือ ทำวางกายให้สบายวางใจให้สบาย ถึงเราจะปล่อยวางไม่ได้ตลอด เราก็วางขณะที่เรานั่ง ฟังไปด้วย แล้วก็สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรา ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆ แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ สักสองสามเที่ยว อย่าไปเพ่งนะ ถ้าเพ่งสมองก็ตรึง ถ้าเราเอาจิตไปจดจ่อ หน้าอกก็จะแน่น เพียงแค่เราสร้างความรู้สึกรับรู้ตัวใหม่ หรือว่าสัมผัสของลมหายใจที่กระทบปลายจมูกของเรา การสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆ สัมผัสความรู้สึกรับรู้ก็จะเด่นชัด จิตของเรา กังวลเรื่องอะไรอยู่ก็จะนิ่งทันที เราพยายามฝึกให้เกิดความเคยชิน เขาเรียกว่ารู้ตัวรู้กาย รู้ลมหายใจ ลมหายใจก็เป็นส่วนหนึ่งของกาย ลึกลงไปก็รู้จิต รู้ฐานของจิต จะเห็นเป็นสองส่วน เราสร้างความรู้สึกตัวหนึ่งอยู่ที่ปลายจมูกของเรา ส่วนบนส่วนสมอง ส่วนใจนั้นอยู่กลางใจ กลางหัตถ์ไทยหรือว่ากลางดวงใจของเรา นั่นแหละ เขาปกติก็รู้ว่าปกติอยู่ ขณะที่เรามีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูก เขาจะก่อตัวเขาจะเกิด เราก็จะรู้ทันที รู้แล้วเราก็รู้จักดับ วิธีดับก็คือการ สร้างความรู้สึกรับรู้ที่การหายใจเข้าออก จิตของเราก็จะไปอยู่กับลมหายใจเอง ถ้ามันหยุดไม่ได้จริงๆเราก็สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆ มันก็จะนิ่ง ใหม่ๆก็อาจจะเป็นการฝืน เป็นการทวนกระแส เพราะว่าจิตของคนเรานี่ชอบคิดชอบเที่ยว เราไม่ให้จิตของเราคิดส่งออกไปภายนอก เราไม่ให้จิตของเราไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ เราก็ต้องใช้สมถะดับ ควบคุม ฝืน จนกว่าเขาจะสงบนิ่ง แล้วก็สังเกตดูเมื่อความคิดอีกตัวหนึ่งที่จะผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิต ในภาษาธรรมะท่านเรียกว่าอาการของขันธ์ห้า ความคิดมันก่อตัวอย่างไร แล้วจิตของเราจะเคลื่อนเข้าไปรวมเอง ถ้าเรารู้เท่าทันตรงนั้นปุ๊บ จิตมันจะดีดตัวออกจากความคิดตรงนั้น จิตก็จะว่าง กายก็จะเบา เดินเหินเหมือนกับจะเหาะ บางทีก็เกิดปิติบางทีก็เกิดสุข เรามีความรู้สึกรับรู้อยู่ ตามทำความเข้าใจกับอาการของความคิดที่เกิดเกิดดับดับ เราก็จะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้า เห็นความว่างเปล่า เรื่องแล้วเรื่องเล่าที่เกิดขึ้น ตรงนี้แหละสำคัญ บางทีถ้าเรายังแยกไม่ได้จิตของเรายังสงบอยู่แต่ก็เป็นเปรียบเสมือนกับขันที่ยังคว่ำอยู่ยังไม่ได้หงายขึ้นมา ถ้าเราแยกได้เมื่อไหร่ ก็เปรียบเสมือนกับหงายของที่คว่ำ วิปัสสนาปัญญาตามรู้ตามเห็นตามความเป็นจริง จนจิตของเรายอมรับความเป็นจริงได้เขาถึงจะปล่อยจะวางได้ อะไรควรละอะไรควรเจริญ ก็ต้องพยายามกันทุกคนก็มีบุญ กายเนื้อได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ก็นับว่าประเสริฐมีบุญ แต่ได้รับการศึกษาได้รับการเรียนผ่านกาลผ่านเวลาผ่านร้อนผ่านหนาว เกิดมาในตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิมีความคิดเห็นอยู่ในทำนองของธรรม มีภาระหน้าที่การงานที่ทางสมมุติไม่ได้ลำบาก มีโอกาสมากกว่าเพื่อน หลายร้อยหลายล้านคน พวกเราพยายามรีบตักตวงสร้างคุณงามความดีใส่ใจของเรา ให้ได้ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมารีบสำรวจกายสำรวจใจของตัวเอง ใจของเราเป็นอย่างไรมีความขุ่นมัวหรือไม่มีความกังวลมีความฟุ้งซ่าน หรือไม่เราก็พยายามรีบแก้ไข หมั่นพร่ำสอนตัวเราตลอดเวลา การกระทำของเราก็ต้องถึงพร้อมทุกอิริยาบถตั้งแต่ตื่นขึ้นตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ พอรู้ตัวปุ๊บเราก็ต้องรู้ใจปั๊บไม่รู้ใจเราก็รู้ลมหายใจปุ๊บ นั่นแหละสติก็จะตั้งมั่นขึ้นมา ถ้าเราเข้าใจแล้วก็เอาการงานเป็นการปฏิบัติทำงานไปด้วยใจรับรู้ไปด้วยสติคอยดูไปด้วย มีความสุขกิเลสตัวไหนมันจะมาหลอกเรา เราจะแพ้ให้กิเลสหรือว่าจะชนะให้กิเลสก็ห้ำหั่นกัน ใหม่ๆฝึกใหม่ๆแล้วก็ หาโอกาสหาเวลาวางภาระหน้าที่การงานน้อมกายของเราเข้ามา มีการเจริญสติที่ต่อเนื่องกันเป็นอย่างนี้นะ จิตของเรายังส่งไปภายนอกเราดับเราควบคุม เหมือนกับเวลาเรารับประทานอาหาร ถ้าจิตเกิดความอยากเราก็ดับความอยากเสีย เราค่อยรับประทานด้วยสติด้วยปัญญา เหมือนกับจิตของเราเกิดความโกรธเราก็ดับความโกรธ แล้วก็หนุนกำลังสติเข้าไปแก้ไขเหตุการณ์ต่างๆจิตของเราก็ไม่โกรธจิตของเราก็ไม่เกิดอารมณ์ อันนี้เป็นแค่เพียงควบคุมจิต แล้วเราก็เจริญพรหมวิหารให้อภัยทานอโหสิกรรมเข้าไปทดแทน จิตของเรามีความตนีเหนียวแน่นเราก็พยายามละความตนีเหนียวแน่นด้วยการบริจาคด้วยการให้ ด้วยการช่วยเหลือด้วยการอนุเคราะห์ ก็ละความตนีเหนียวแน่นจิตใจของเรามีความอิจฉาริษยา เราก็พยายามละความอิจฉาริษยาน้อมกายน้อมใจของเราเข้าไปอนุโมทนาสาธุยินดี ในสิ่งที่คนอื่นเขาได้ดี เราก็พลอยมีความสุขแล้วก็ได้อานิสงส์ตรงนั้นด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราแปลสภาพให้เป็นบุญใจของเราจะอยู่กับบุญตลอดเวลา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเพียงแค่คิดคิดดีก็เป็นบุญทำดีก็เป็นบุญมองโลกในทางที่ดี วาจาของเราก็ไม่ให้กระทบกระทั่งคนโน้นกระทบกระทั่งคนนี้ ลึกลงไป แม้แต่ความคิดถ้าเป็นอกุศลเราก็ยังละ ให้เจริญเฉพาะกุศล การกระทำของเรา อะไรขาดตกบกพร่องเราก็รีบแก้ไขเสีย ขยันหมั่นเพียร ในทางสมมุติก็สร้างฐานะของเราให้อยู่ดีมีความสุข มีความพอใจยินดีในสิ่งที่เรามีในสิ่งที่เราเป็น แล้วก็ขยันหมั่นเพียร สักวันหนึ่งเราก็เดินถึงจุดหมายปลายทางทั้งสมมุติภายนอกก็อยู่ดีมีความสุขทั้งด้านจิตก็มีตั้งแต่ความอิ่มมีตั้งแต่ความปิติมีตั้งแต่ความสุข อยู่ตลอดเวลาเราก็จะได้ทั้งทรัพย์ภายนอกได้ทั้งทรัพย์ภายใน ไม่เสียทีเสียเที่ยวที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถใดอยู่ในสถานที่แห่งใด เราก็จะได้ฟังธรรมถ้าเราเข้าใจรู้จักฐานของจิตของเรา ไม่ใช่ว่าอย่าไปปิดกั้นตัวเองว่าเราไม่ได้ปฏิบัติเราไม่ได้เข้าวัดเรา เลยไม่ได้ปฏิบัติธรรม ที่ไหนได้ทุกคนปฏิบัติธรรมกันหมดทุกคนปฏิบัติธรรมกันมาก่อน แต่อาจจะปฏิบัติอยู่ในระดับของสมมุติรู้จักมีความรับผิดชอบ มีความเสียสละให้หมู่ให้คณะให้เพื่อนให้ฝูง มีพรหมวิหารมีความเมตตาบางทีก็โดนกระทบกระทั่งรู้จักอดทนอดกลั้น รู้จักให้อภัยทาน วิธีไหนก็ช่างที่จะทำให้จิตของเราสงบ แล้วก็ทำในสิ่งที่ทดแทนกัน จิตของเราก็จะเจริญก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าสภาวะเดิมจิตนั้นเป็นธาตุรู้เป็นผู้รู้ แต่เวลานี้เขา ยังหลงอยู่ ยังหลงอยู่กับโลกธรรมแปดยังหลงอยู่กับสมมุติอยู่ ถ้าเราคลายจากสมมุติแยกรูปแยกนามได้เมื่อไหร่ถึงจะเข้าสู่คำว่าวิมุตติ ทีนี้การชำระสสางกิเลสก็ต้องตามมาอีก ไม่ได้มากก็ได้น้อย แม้ตั้งแต่การเจริญสติตั้งแต่ตื่นขึ้นมาพวกเราทำได้ต่อเนื่องกันให้ถึงห้านาทีหรือไม่ บางทีก็มีสติรู้ตัวอยู่แต่อาจจะรู้ตัวแบบเป็นกระท่อนกระแท่นเล็กๆน้อยๆแล้วก็ลืมไป บางทีเกิดเรื่องทุกข์ขึ้นมาทีถึงจะไปสร้างสติเข้าไปดูอย่างนั้นไม่ทัน เราต้องสร้างเราทำความเข้าใจให้ได้ตลอดเวลาว่าจิตยังปกติดีอยู่หรือเราหนุนกำลังสติไปใช้ ได้ทันท่วงทีหรือไม่ขณะเกิดเหตุการณ์ ทวารทั้งหกของเราทำหน้าที่อย่างไรจะสนุกในการดูในการรู้มีความสุขกายวิเวกเป็นอย่างนี้จิตวิเวกเป็นอย่างนี้ ถ้าจิตของเราสงบจิตของเราวิเวกอยู่กลางโรงหนังกลางตลาดจิตของเราก็สงบ มีคนมาด่ามาว่าเราก็ได้ฟังธรรม เรามีสติดูรู้จิตของเราเกิดความโกรธไหมเกิดความขุ่นมัวไหม ถ้าเราทำได้อย่างนั้นก็จะมีตั้งแต่ความสงสารเข้าไปแทนที่ สงสารคนที่มาด่าเราสงสารคนที่มาว่าเราทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เราก็จะได้เปรียบเทียบตัวเราเออสมัยก่อนเราก็เป็นเหมือนกันกับเขา จิตของเราก็เป็นทาสของกิเลสเหมือนกันกับเขาทีนี้เราชนะตัวเราชนะกิเลสของเรา เราก็เลยชนะคนอื่น ไม่มีใครอยากจะให้จิตของตัวเองเกิดความทุกข์เกิดความเศร้าหมองทุกคนก็รักตัวเอง แม้แต่แต่คนไปฆ่าตัวตายผูกคอตายหรือว่ายิงตัวตายอันนั้นก็เพราะเขารักตัวของเขา เขาไม่ให้อยากจะให้ตัวของเขาทนทุกข์ทรมานลำบาก แต่เขาไม่เข้าใจในหลักจิต มันก็เลยไปทำลายส่วนรูปธรรมเสีย แต่จิตก็ยังเกิดอยู่ต้องไปรับวิบากของกรรม ที่ ได้ทำเอาไว้แต่ถ้าคนเข้าใจก็แก้ทั้งภายนอกแก้ทั้งภายใน มองเห็นหนทางว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่ไม่กลับมาเกิด ถึงจะกลับมาเกิดก็ให้เกิดในกองบุญกองกุศลเอาไว้ ไม่เสียหลายเสียทีเสียเที่ยวก็ต้องพยายามกันนะล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงใหม่สักวันหนึ่งก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางหลวงพ่อก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ได้มาช่วยกัน อนุเคราะห์สถานที่แห่งนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีตั้งแต่ความสุขความเจริญกัน อ่ะขอเจริญธรรมไหว้พระพร้อมๆกัน